ยินดีต้อนรับทุกๆคนครับกลับเข้ามาดูช่องของผมนะครับโจอี้ครับวันนี้ผมก็มีแม่กุญแจตัวใหม่มาความยากนั้นอยู่ที่ระดับเลเวล6ด้วยกัน บางคนเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่สงสัยว่ามันก็เป็นกุญแจธรรมดา จริงๆไม่ใช่กุญแจธรรมดาครับมันเป็นกุญแจที่เราต้องมันมีทริคในการเปิดนิดนึงชื่อแม่กุญแจตัวนี้นะครับจะชื่อว่า TRICK2 TRICK2 ส่วนน้ำหนักของมันเนี่ยค่อนข้างหนักนะค่อนข้างหนักผมเลยเอาที่ชั่งมาให้ทุกคนได้ดูด้วย ผมจะวางไว้ตรงนี้นะ 35G เดี๋ยวผมวางกุญแจไว้ด้วยดีกว่า ประมาณ 36.8 เพื่อนๆอาจจะคิดไม่ออกว่าหนักประมาณไหนคิดซะว่าราวๆทอง2บาทอะ2บาทหน่อยๆนะครับ ตกใส่เท้านี่เท้าแตกได้เลยนะเท้าแตกได้เลยจริงๆไม่ได้โกหก สำหรับตัวนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าผมไปดูเว็บไซต์ข้างนอกมาเนี่ยเขาก็ให้รีวิวค่อนข้างดีนะให้ดาวค่อนข้างดีเต็ม5ดาวเขาให้4ดาวถึง 4.5 ดังนั้นเนี่ยผมจะไม่ดีรอเลยเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะหาวิธีแกะมันออกมาให้ได้ดังนั้นเนี่ยผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกขอจับเวลาเลยนะครับ1 2 3ตรงกุญแจเนี่ยดูเป็นปกติทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองไขก่อน ผมขอเดาว่า รูนี้ แกะไม่ได้เขย่าเขย่านะ ไม่มีเสียงไม่มีอะไร โยกก็ไม่ใช่เพราะตัวก่อนเนี่ยมันโยกไง ปุ่มมันมีหลอกไหมคิดว่า ปุ่มไม่มีหลอก เดี๋ยวนะ รู้สึกแปลกๆอย่างน้อยๆเนี่ยมันน่าจะต้องมีเสียงหรือมีอะไรบางอย่างที่บอกเราว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไขละคิดว่าไม่น่าใช่ไขเพราะว่าไขไปค่อนข้างหลายรอบก็ไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนะผมขอนึกก่อน มุมไหนเนี่ย เดี๋ยวผมขอส่องมุมก่อนนะ คือเสียงมันก็ไม่มีอ่ะเพื่อนๆเสียงก็ไม่มีอ่ะที่ผ่านมามันยังมีเสียงบอกว่ามันแบบอยู่ราวๆตรงไหนบ้างแต่อันนี้มันแบบ แข็งโป๊กเลยอะ กุญแจเหมือนกันไหมอ่ะกุญแจก็เหมือนกันนะ จริงๆมีให้เราอันเดียวก็ได้เนี่ย เดี๋ยวนะเหมือนเอาไว้เกี่ยวอ่ะ ไม่ใช่ กี่นาทีละ โอ้3 นาทีละ ครั้งก่อนใช้เวลาไป4 นาที 55โอ้ เล่นไม่ระวังนี่บาดมือได้นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคิดจะลองนะครับระวังด้วยพูดจริง มันค่อนข้างที่จะแบบคมอ่ะ นึกว่าใส่2รู เกี่ยวอะไรช่องนี้ไหม ต้องสไลด์ออกกันไหมไม่เกี่ยว เฮ้ย พูดเป็นเล่น ไม่ขยับเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ยนี่คืออะไรเหมือนมีเห็นไหมเกี่ยวอะไรกันไหม หรือว่าเกี่ยวออกได้ ไม่ใช่คิดเยอะไปหน่อย โอ้โห ตอนแรกคิดนะว่าไม่เกิน5นาทีน่าจะไขออกได้ นี่เกิน5นาทีแล้ว เดี๋ยวนะ มันต้องปุ่มหลอกปะ ไม่ใช่อ่ะ เนี่ยทำไมต้องมีรูตรงนี้ด้วยอ่ะ ดูว่าเสียบตรงนี้ก็ไม่ใช่ดูโง่ไปหน่อยผมเนี่ย แล้วมันเมมันเป๋ๆมันเอียงๆด้วยนะ เฮ้ย รู้แล้ว นี่ไงเพื่อนๆมันโยกได้ แต่มันจะโยกไงอ่ะ นี่ทางนี้โยกได้ คือมันค่อนข้างแข็งมากเลยแข็งแบบสุดๆอ่ะ หรือว่ามันเป็น ผมว่าคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแม่กุญแจอีกแบบหนึ่ง ใส่เข้าไป โอ้โหเจ็บอยู่อะ เนี่ย เห็นไหมมันโยกได้ มันโยกได้จริงๆแต่คือแบบ โยกแล้วทำไงอะโยกแล้วช่วยอะไรอะ งัดเหรอ งัดก็ไม่ใช่ ผมไม่ได้โกหกอยากจะให้ลองมากเลยเพื่อนๆ มันต้อง อุ้ยโหโต๊ะสั่นเลย <laughs> รูนี้เหรอเกี่ยวไหมอะ เสียบเกี่ยวรูนี้แล้วงัดเหรอ ก็ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย สุดยอดอ่ะ เนี่ย คือตะกี้ผมกดเล่นๆนะเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ผมแค่เอาเนี้ยเสียบโป๊ะ รู เด้งออกมาเลย อย่าบอกนะว่ายังไขไม่ได้อะ เฮ้ย ไขไม่ได้เอาได้แล้วตกใจนึกว่าไขไม่ได้โอ้โห ตัวนี้แบบต้องยอมจริงๆอ่ะคือคิดไม่ถึงจริงๆอ่ะ โอ้โห เนี่ย อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะดันเข้าไปใช่ปะโป๊ะ ผมก็ว่าผมสงสัยอยู่นะรูนี้มันเกี่ยวอะไรหรือเปล่าตะกี้ลองแบบจิ้มจิ้มดู แล้วก็ โป๊ะขึ้นมาเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหสุดยอดมากคิดได้ไงอ่ะ โอ้โห เหนื่อยเลยอ่ะโอ้โหลืมนี่ไปแล้วด้วย ผมคิดว่าผมใช้เวลาประมาณ 18 นาที 45 วินาที แต่ผมอิงตามนี้ด้วยกันใช้ประมาณ 18 นาที 55 นาที อันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าสุดยอดมากนะครับ ผมคิดว่าอันเนี้ย ผมให้ระดับ 7 เลย มันไม่น่าใช่ระดับ 6 ระดับ 5 แล้วแหละ คือมันค่อนข้างยากอะ แล้วใครจะไปคิดถึงอะ ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องกดตรงเนี้ย ผมยังไม่รู้เลย แต่ผมมาสงสัยแต่แรกแล้วว่าทำไมมันเหมือนมีรูแปลกๆแถวๆนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ แนวนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ